อนนี้ไอเทพมันจะเริ่มเป็นคนดีเข้าชักใหญ่แล้ว แล้วคงต้องเริ่มลงมือแล้วสินะ งั้นเราก็ต้องอัปเกรดพลังของเราให้มันแกร่งแกร่งกับพ่อเทพไปเลย อัพพลังเป็น100,000เรียบร้อย ทีนี้เราเก่งพ่อมดเทพและพ่อมันยอดด้วยตอนนี้ แต่น่าเสียดายที่ใช้เวทมนต์เพิ่มพลังได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น พลังป้องกันก็ด้วย แต่ดูเหมือนว่าพอพ่อมดเทพใช้พลัง เพิ่มพลัง100%มันจะไม่มีผลอะไรเลยนะ เหมือนว่าไม่ได้เพิ่มพลัง100%ด้วยซ้ำสงสัยพ่อมด เท่น่าจะระบุไม่ละเอียดแน่นอนก็เลย ยกเลิกไปเลย โอมเพิ่มพลัง100%ฮะสำเร็จ เราต้องไว้สู้กับพ่อมดเท่มันรู้แพ้ชนะ รู้อภัยไปเลย สู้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 พ่อมดเท่ว่าไงร่างมืด ตอนนี้ฉันได้อัพพลังเวทมนต์เหลือได้100,000แล้ว แล้วจะอัพทำไม แล้วเองยังสามารถอัพได้หรือเปล่า อัพไปแล้วจากพลัง5,000เหลือพลัง30,000แกนี่มันไม่รู้อะไรเลย ทั้งที่จะใช้เพิ่มพลังเป็น1 ล้านหรือ100,000เก่งนี่เพิ่มพลังเป็น30,000ทำไมอ่ะข้าไม่อยากโกงอ่ะ แต่ตอนเนี้ยข้าเพิ่มพลังเป็น100,000แล้วเว้ย แล้วมาบอกทำไมอ่ะ เพราะฉันจะฆ่าแกยังไงล่ะ ไม่มีทาง งั้นเราก็มาสู้กันสิ ถ้ามันรู้แพ้ชนะไปเลย ได้ ลุกขึ้นมา ไฟ ลูกไฟ บาเรีย เอาละนะ ลูกไฟเร็ว60แค่พลังแสงห้าฉันไม่กลัวนะเว้ยโจมตี เฮ้ยทำไมมันไม่ใช่1 ล้าน damage ล่ะ ไม่ใช่1.8 ล้านเหรอ เพิ่มพลัง100%ไงลูกไฟได้60ฉันรู้นะว่าแกแพ้ธาตุน้ำน่ะ โอม ทะเล มันจบแค่นี้เถอะลูกไฟ100จากการดูมีชีวิตเนี่ยพ่อมดเทพน่าจะตายแล้วล่ะ ฟื้นอีกทีนั่น อีกอาทิตย์หนึ่งลาก่อนนะพ่อมดเท่ ข้ามันเก่งจริงเลย พ่อมดเท่ด้านมืด ไง ฮะเห็นว่าจัดการพ่อมดเท่ตายแล้วเหรอ แกก็เป็นลายต่อไปแล้วกัน ลูกไฟแล้ว100ก็แค่3 ล้านเองข้าเป็นร่างมืด พลังตอนนี้ไม่หมงค่ะ ลูกไฟเลเวล1เท่ากับ100,000 10 ล้านเหรอ ใช่ ขนาดยังไม่ใช้ วงแหวนเวทนะเนี่ยฮะก็แค่บวกแค่1 ล้านหรือ100,000ถึง1 ล้านเท่านั้นแหละ มันมีอะไรเเหมือนอีก และพลังวงแหวนเวทตอนนี้ก็คือ3 ล้านถึง10 ล้าน แบบสุ่ม นี่มันพลังขั้นสุดยอดเทพเจ้าใช่แล้วนี่หว่า แต่ยังไงข้าต้องแพ้พ่อมดยอดอยู่ดี ก่อนที่ฉันจะให้พ่อมดยอดตาย แกก็ไปตายลงนรกก่อนแล้วกันนะ ตายไปอีกหนึ่ง
หมัดกระจอก หมัดเทพเจ้า แล้วใครให้แกมาจัดการพ่อมดเทพและพ่อมดอันดับห้าล่ะ ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
โปรดติดตามตอนต่อไป